สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำ สูตร จักระแล้ดำนะคะใครที่มีจักระแล้ดำจักระแล้ไม่ขาวนะคะที่เราใช้โคโลนแล้วจักระแล้เราดำเป็นขี้ไคลเป็นปื้นที่ว่าจักระแล้ไม่ขาวนะคะสูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะจะทำให้จักระแล้ของเราเนี่ยขาวในครั้งแรกที่เราทำเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เบกกิ้งโซดานะคะในส่วนของเบกกิ้งโซดามีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะในส่วนของเบกกิ้งโซดานะก็จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยเปิดรูขุมขนให้ขนจักระแล้ของเราออกมาได้นะคะจะทำให้จักระแล้ของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะเราจะใช้เบกกิ้งโซดาอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือกะเอาอัตราส่วนตามที่ต้องการเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นเขาจะช่วยลดอาการแสบของเรานะคะเขาจะไม่ให้เราแสบจักระแล้นะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวนะคะในส่วนของมะนาวเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะมีกรด เอ เอช เอ นะคะเขาจะช่วยให้จักระแล้ของเราขาวอ่าเร็วมากๆเลยนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะอัตราส่วนเท่าๆกันก็ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาผสมให้เขาเข้ากันเลยนะคะสูตรนี้นะคะสามารถขัดได้ทุกที่ที่เรามีดำนะคะไม่ว่าข้อศอกดำตาตุ่มดำคอดำจักระแล้ดำนะคะสูตรนี้สามารถเอาไปขัดได้เลยนะคะ ให้เรานำอ่าส่วนผสมของเรานี้นะคะไปขัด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 วนๆตรงไหนที่ว่ามีดำดำด้านๆนะคะให้เราไปขัดนะคะหรือจะใช้อ่าซีกของมะนาวที่เราบีบน้ำออกแล้วนะคะมาจุ่มตรงนี้แล้วก็ไปจับขัดขัดถูๆนะคะจะทำให้ขาวเร็วมากๆเลยนะคะหลังจากนั้นก็ให้เราไปล้างด้วยสบู่นะคะล้างจักระแล้หรือล้างตรงไหนที่เราขัดนะคะไปล้างออกให้สะอาดเลยนะคะหลังจากที่เราขัดเราปล่อยทิ้งไว้ห้านาทีถึงสิบนาทีนะคะไม่ต้องขัดนานไม่ต้องปล่อยไว้นานนะคะไม่เกินห้านาทีสิบนาทีนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีจักระแล้ขาวตาตุ่มขาวตาตุ่มดำตาตุ่มด้านหรือข้อศอกหรือคอดำๆตรงนี้นะคะ เราสามารถขัดได้ทุกที่เลยนะคะ สูตรนี้ขอโทษทีนะคะ ที่ไม่ได้ขัดให้ดูนะคะ ขัดตามจักระลงจักระแล้ตรงไหนขัดได้หมดที่เรามีดำๆนะคะ สามารถขัดได้เลยนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ